สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ @T-Sport Special นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมกลับมาอยู่ที่สตูดิโอของออฟฟิศเราครับปกติเราจะพาท่านผู้ชมออกไปข้างนอกไปชมชีวิตการฝึกซ้อมของนักกีฬาทั่วๆไปวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรานี่แหมเป็นนักกีฬาลูกครึ่งอังกฤษหล่อด้วยเด็กกว่าพิธีกรอีกต่างหากกำลังคุยกับทีมงานว่าทำไมไม่หาคนที่หน้าตาขี้เหร่มาเพราะว่ามาคู่กันแล้วในพิธีกรดูด้อยไปเลยนะครับวันนี้เรามีน้องคิมมี่ธิติสรรค์ กู๊ดเบิร์นนะครับนักรักบี้สัญชาติไทยอังกฤษมาเป็นแขกพิเศษของเราครับสวัสดีครับน้องคิมมี่
ครับสวัสดีครับ
ครับงานนี่หล่อไหมท่านผู้ชมหล่อไหมสมคำล่ำลือไหม น้องคิมมี่
ครับ
ลูกครึ่งไทยอังกฤษคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นอังกฤษ
คุณพ่อครับคุณพ่อ
อยู่ที่เมืองอะไร
อยู่เคนต์ครับ
เคน
แชทัม
คุณพ่อเป็นแฟนทีมฟุตบอลอะไร
คุณพ่อไม่ค่อยชอบดูฟุตบอลครับ
ไม่ชอบดูฟุตบอลเหรอเป็นคนอังกฤษที่แปลกนะ
แต่ผมเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
เชียร์ทีมลิเวอร์พูลดีมากครับท่านผู้ชมเด็กคนนี้ต้องได้รับการสนับสนุนนี่คนมีวิสัยทัศน์จะต้องเชียร์ทีมแบบนี้นะครับอย่าไปเชียร์ทีมอะไรแถวโอลด์แทรฟฟอร์ดอะไรไม่เอาไม่เอาไม่ดีครับเมื่อวานแพ้ด้วยเป็นไงล่ะนะครับ ทำไมคิมมี่ถึงมาเป็นนักรักบี้ฟุตบอลได้
ก็ ตอน8 ขวบนะครับคุณพ่อเชิญชวนผมไปเล่นรักบี้ในสโมสรที่เด็กนานาชาติเขาเล่นกันนะ
ครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็
ชอบเลยเอาจริงเหรอทำไมอ่ะเป็นเพราะได้วิ่งไล่กอดผู้ชายอย่างนี้ป่ะ
รักเลยครับ ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ก็ตั้งแต่เด็กครับผมเป็นคนที่วิ่งเร็วอยู่แล้วครับแล้วก็แม่ก็บอกว่าผมเป็นเด็ก
อืม
hyper นิดนึงครับก็อยู่ไม่ค่อยนิ่งไงครับแล้วพอดีรักบี้มีหมดเลยครับมีทั้งกระแทกชน
ครับ อืม อืม อ่าฮะ
วิ่งเตะด้วยครับ
อ่าฮะ ครบเลยนะโอ้กีฬารักบี้นี่ท่านผู้ชมรักบี้นี่เป็นกีฬาที่ใช้การปะทะนะครับเป็นกีฬาสุภาพบุรุษสังเกตดูไหมครับว่านักกีฬารักบี้เนี่ยบาดเจ็บน้อยกว่าฟุตบอลอีกไม่ค่อยมีบาดเจ็บนะครับเพราะว่ากฎกติกาเคร่งครัดมากเวลาเข้า
ครบเลยครับ
tackle นี่ห้ามขึ้นไปถึงคอนะบางคนไม่รู้ให้ tackle ในบริเวณเอวเท่านั้นนะครับเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าอันตรายคอหักนะนี่และนักรักบี้เนี่ยไม่ค่อยสำออยเหมือนนักบอลนะ เจ็บไม่เจ็บก็จะรู้มาถ้านอนอยู่นานๆนี่แสดงว่าเจ็บจริง เป็น มีเชื้อสายอังกฤษคุณพ่อเป็นคนอังกฤษทำไมไม่คิดเล่นฟุตบอลนะ
ก็เคยแล้วครับ เคยไปคัดทีมชาติเยาวชนแล้วก็ไปเยาวชน
ครับ
BEC เทโรครับ
ที่เมืองไทยนี่นะแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ ตอนไปคัดทีมชาติก็ผ่านรอบแรกรอบสองครับแต่ก็
ครับ
มันก็ไม่ได้ไปไกลกว่านั้นนะครับแล้วก็
อืม
พอมาคัด สุดท้ายของฟุตบอลเนี่ยครับก็ BC เทโลครับ
ครับอืม
ก็ติดรอบสุดท้าย30คนแล้วครับ
อ่า
ตอนนั้นน่าจะไปบราซิลครับ
ครับ
ก็ลุ้นนะครับแล้วก็ หลุดรอบสุดท้ายเนี่ยแหละครับก็เลยเสียใจนิดนึงครับ
โอ้ fail ไปเลย
ใช่ครับแล้วก็ย้ายกลับไปเล่นรักบี้เป็น
อ๋อจริงเหรอ
full time เลยครับ
อ๋อเหรอทำไมแบบไม่คิดว่า
ครับ
เอ๊ะมันปีนี้เรา fail นะมันอีก30คนเองปีหน้าเราลองใหม่เผื่อจะขยับเข้าไปอีก
ก็เหมือนกับว่าตอนแรกอะครับเล่นรักบี้กับฟุตบอล ข้างๆกันนะครับพร้อมกันแหละครับก็เล่นสมมติว่ารักบี้อาทิตย์ละ2ครั้งฟุตบอลก็อาทิตย์ละ2ครั้งครับแล้วก็ช่วงปีนั้นนะครับผมไปเล่นฟุตบอลเกือบทุกวันเลยครับไปซ้อมหนักๆ
ครับ อืม อืม ครับ
ทุ่มเทเวลาของผมเยอะมากครับแล้ว
อืม
มันเหมือนท้ออะครับ
อืม
พอมาหลุดรอบสุดท้ายแบบนั้นนะครับก็เลย
ครับ
บอกว่ากลับไปเล่นรักบี้ดีกว่า
เล่นรักบี้แล้วคือรักบี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้ฮิตเหมือนทางยุโรป
ใช่
ซึ่งก็จะมีลีกเล่นกันเป็นล่ำเป็นสันเล่นกันเป็นอาชีพเลย ถ้าเป็นนักรักบี้ในเมืองไทยจริงๆแล้วแมตช์ในเมืองไทยมันมีน้อยมาก กับฟุตบอลซึ่งมีลีกอาชีพรายได้ในเดือนละเป็นแสนเลยคิมมี่ไม่เสียดายตรงนี้เหรอ
ก็คิดไปคิดมาก็เสียดายครับแต่ผมว่าถ้า ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะไปจุดหมายของผมก็คือเป็น professional
อืม
แล้วก็ให้ไปเล่นในลีกต่างประเทศเนี่ยครับ
ครับ
ผมว่าก็เป็นไปได้ครับ
โอ้นี่เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะผู้ชมนะ คิมมี่อาจจะยังเด็กอาจจะคิดว่าเขาอาจจะคิดแบบเด็กๆอย่างเงี้ยคือเล่นฟุตบอลไม่ได้ก็ท้อไปเล่นรักบี้แต่ว่าเจ้าตัวคิดลึกกว่านั้น คือสร้างชื่อสร้างพื้นฐานให้มีโปรไฟล์ในนามทีมชาติไทยแล้วเดี๋ยวไปเล่นรักบี้ลีกในยุโรปในต่างประเทศโอ้โห ตัวผมยังไม่เคยคิดแบบนี้นะนี่แสดงว่าคิมมี่นี่คิดลึกมากนะครับ พอกลับมาเล่นรักบี้เต็มๆเนี่ยตามข่าวบอกว่าติดทีมนักเรียนไปชิงแชมป์เอเชียด้วย
ใช่ครับก็คือตอนหลังจาก
อืม
เลิกเล่นฟุตบอลมาแล้วครับก็กลับมาเล่นรักบี้แล้วก็เหมือนก็มีคนมาดูอะครับคนในสมาคมรักบี้มีอะไรมั่งครับก็เขาก็มาคุยมาชวนไปเล่นอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ ครับ อืม
แล้ว ไอ้ช่วงนั้นก็พอดีมีคนมาถามว่าอยากลองคัดทีมชาติหรือเปล่าครับ
ครับ
ผมก็บอกอยากครับก็เขาก็ส่งเอกสารมาให้ลงไปสมัคร ไอ้ทีมชุดนักเรียนไทยครับที่ไปแข่งฮ่องกงครับผมก็โอเคครับก็ลองดู
ครับ อ่าฮะไปเล่นได้แชมป์กลับมาไหม
ได้ที่สอง
ได้ที่สองโอ้เหรียญเงินเป็นกัปตันทีมด้วยป่ะเป็นกัปตันทีมด้วยเหรียญเงินด้วย
เหรียญเงินครับ ใช่ครับ
เล่นไม่เท่าไหร่ติดทีมชาตินี่ผมนี่กีฬาสียังเลือดตาแทบกระเด็นเลยกว่าจะติดเลยคุณผู้ชมคัดแทบตายนะครับ โอ้เสน่ห์ของ รักบี้ฟุตบอลกับฟุตบอลมันต่างกันยังไงบ้าง
ครับก็ รักบี้เหมือน ตอนแรกมันไม่ใช่กีฬา professional ครับคือเขาเล่นไปก็สนุกครับ
ครับ อืม
คือหลังจากเล่นเสร็จเขาก็ไปปาร์ตี้กันไปอะไรครับแต่หลังจาก
อืม
professional เนี่ยครับคือผมว่านักกีฬารักบี้เนี่ยครับต้องมีร่างกายแล้วก็จิตใจที่พร้อมเล่นมากกว่าฟุตบอลนะครับเพราะเหมือนกับฟุตบอล
อืม ครับ
ถ้าเราตัวเล็กก็ยังได้เปรียบครับแต่คือนักรักบี้ต้องทั้งตัวใหญ่ทั้งเร็วถ้ามีตัวเล็กหน่อยก็ต้องมีแบบ
อืม อืม ลองเร็ว
skill ด้านอื่นที่จะมาช่วยเขาให้
อืมฮึ
ขึ้นไปที่สุดเหมือนคนอื่นนะครับ
อื มตัวเล็กก็ต้องเร็วกว่าคนอื่นโอ้โห
ตัวเล็กก็ต้องเร็วยึกซ้ายยึกขวาให้เร็วอะไรแบบเนี้ยครับไม่ใช่ว่าแค่ตัวเล็กแล้วก็วิ่งเร็วอย่างเดียวมันก็ตัวใหญ่ก็ดันเข้าไปแล้วก็ดักทางไม่ให้เขาหลุดได้ครับ
ครับ อ่าฮะ อ่า อืม อืมฮึ คือนอกจากรักบี้ฟุตบอลนอกจากฟุตบอลแล้วเนี่ยคิมมี่เล่นกีฬาอย่างอื่นไหมครับ
ก็มีวิ่งกรีฑาแล้วก็ตอนเด็กเลยก็เคยแข่งโกคาร์ทครับ
อืม โกคาร์ทด้วย
ครับ
โอ้เล่นหลายอย่างเหลือเกินสุดท้ายไปจบที่เล่นโกคาร์ทตอนนั้นอายุกี่ขวบ
ตอนนั้นเริ่มต้นที่อายุประมาณ6 ขวบครับ
6 ขวบขับที่เมืองไทยหรือว่าที่อังกฤษครับ
ครับ ครับเมืองไทยครับ
เมืองไทยเลยเหรอ แล้ว มันเราไปเล่นโกคาร์ทได้ยังไง
คือพอดีมีเพื่อนบ้านนะครับเขามีรถโกคาร์ทครับแล้วก็
ครับ
เป็นเพื่อนลูกเพื่อนเขาอะครับแข่งแล้วเขาฝากรถไว้ที่เขาครับ
ครับ
แล้วเขาอยากขายครับพอดีพ่อแม่ผมก็เอออยากลองขับดูไหมครับผมก็เออลองดู
อืม อ่าฮะ เออลองแล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็ตอนแรกก็ขับขับไปเล่นๆนะครับแล้วก็มีคนชวนไปแข่งเป็น เหมือนในเป็น season แล้วก็เป็นลีกของโกคาร์ทครับผมก็ขับไปแข่งประมาณ4
ครับ อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ปีอะครับ
ครับ
แล้วมีปีหนึ่งได้ รองแชมป์ season ครับ
โอ้โห
ครับ
รองแชมป์ด้วยโอ้แสดงว่าเป็นเด็กที่เก่งเรื่องกีฬาได้ขับโกคาร์ทด้วยสมัยเด็กๆเนี่ยผมใฝ่ฝันมากว่าอยากจะขับโกคาร์ทคือถ้าย้อนกลับไป โอ้ต้องย้อนกลับไปเยอะเลยนะ40 กว่าปีที่แล้วเนี่ย <laughs> คือโกคาร์ทเนี่ยในเมืองไทยและในกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่ของที่จะได้เห็นกันง่ายๆนะครับบ้านไหนมีโกคาร์ทในบ้านนั้นรวยมากนะพวกผมยังลากรถกระป๋องกันอยู่เลยนะครับโกคาร์ทที่เลิกฝันโอ้เล่นโกคาร์ทสนุกไหมชอบไหม
ก็ ผมว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับคนขับนะครับ
อืม
มันเกี่ยวกับว่ารถเราแรงหรือเปล่าครับ
อยู่กับเครื่อง
อยู่กับเครื่องด้วยครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเราคนเดียวไงครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่เหมือนกีฬารักบี้หรือฟุตบอลอะไรแบบเนี้ยครับเกี่ยวกับขึ้นที่ว่าเราจะทำอะไรครับ
อืม อ่า
ใช่ครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าไม่ชอบเรื่องเครื่องทุ่นแรงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ตัวล้วนๆเลยนะเออคือกับโคคาร์ทเลยเนี่ยมันน่าจะเกิดอาการแบบ เฮ้ยมันดีเว้ยแบบอาจจะคิดถึง F1 อะไรอย่างนี้ไหม
มันก็ ก็ใช่ครับก็คิดดูครับพ่อผมก็ชวนดู
อืม ครับ
F1 อะไรแบบเนี้ยครับผมก็ช่วงนั้นก็ยิ่งชอบเลยครับ
อืม ครับ
ก็ดูไปพ่อครับแต่ก็เหมือนผมขับรถแบบเนี้ยครับขับไปแล้วเหมือนรถวันนั้นมันไม่ค่อยแรงครับผมก็
อืม อืม อืม
เร็วๆหน่อยสิ
โยกช่วยเลย
เร็วๆหน่อยยกช่วยเลยครับ
รถไม่ใช่เรือจะมาโยกช่วยทำไมเออคือด้วยความเป็นเด็กนะมันก็เฮ้ยรถมันไม่แรงนี่โยกช่วยซะหน่อยดีกว่า แสดงว่าคุณพ่อเนี่ย ให้การสนับสนุนเรื่องกีฬาเราทุกอย่างเลยแล้วพอตอนที่เราบอกคุณพ่อว่า ผมเนี่ยตัดสินใจจะเล่นรักบี้แล้วไม่ไปเล่นฟุตบอลแล้วคุณพ่อเสียใจไหมคุณพ่อเป็นคนอังกฤษอะเขาจะผูกพันกับฟุตบอลมากกว่า
ก็คุณพ่อไม่ค่อยได้เล่นฟุตบอลครับตั้งแต่เด็กครับเล่นเคยเล่นรักบี้ครับ
ไม่ค่อยได้เล่นอืม ครับ
ก็สนับสนุนครับผมอยากเล่นอะไรก็ตาม
อ๋อ
ตามตามได้หมดเลยครับ
ครับนี่เป็นคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่นะเป็นเด็กไทยสมัยก่อนรุ่นผมเนี่ยเมื่อก่อนเล่นกีฬานี่ฟุตบอลนี่แทบไม่ให้เล่นเลยนะครับเพราะว่ากลัวจะเสียการเรียนต้องแอบไปเล่นไปคัดทีมโรงเรียนนี่ต้องแอบไปนะบอกคุณพ่อแม่ไม่ได้นะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเด็กสมัยนี้โชคดีมากครับอยากเล่นอะไรอยากทำอะไรคุณพ่อคุณแม่ให้เต็มที่เลยนะครับมี
แต่ถึงแม้ให้ทั้งหมดก็ ห้ามเสียการเรียนด้วยครับ
ห้ามเสียการเรียนใช่ไหมคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเคยกำหนดไหมว่าคิมมี่เนี่ยคือกิจกรรมเนี่ยคิมมี่ทำได้ทุกอย่างพ่อแม่ไม่ว่า
ครับ
กำหนดไหมว่าเกรดจะต้องอยู่ในระดับไหน
คือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ แบบกำหนดว่าต้องเกรด A เกรด B เกรด
ครับ
C ครับแต่คือ ก็บอกให้ตั้งใจเรียน
อืม
อย่าทิ้งอะครับ
ครับ
แล้วก็บอกให้ทำเต็มที่อะครับ
อืม
แต่ ไปไปมาๆก็เกรดดีอยู่เหมือนกันครับ
โอ้ใช่แต่จริงๆเนี่ยนักกีฬาเก่งๆเนี่ยจะเรียนเก่งนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเรียนไม่เก่งนะครับไอ้ที่ไม่เรียนไม่เก่งเนี่ยเขาไม่เรียนนักกีฬาถ้าจะขึ้นระดับทีมชาติได้เนี่ยสมองจะไบรท์กว่านักกีฬาระดับปกตินะครับ แล้ว ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราถ้าเป็นเด็กฝรั่งจะเรียน high school ใช่ไหม
ใช่ครับ high school ครับ
แล้ว พอจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งเป้าจะเรียนที่นี่หรือจะไปเรียนที่อังกฤษ
ก็ตอนนี้ มีที่ที่มหิดลแล้วครับ
ครับ
ก็รับไว้แล้วครับแต่ก็รอรับทุนอยู่ไม่ก็นิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียครับ
อ๋อ ครับ โอ้โห
ก็จะสมัครไว้ครับ
อ่าฮะถ้าเกิดว่าได้ที่นิวซีแลนด์ไปไหม
ไปครับ
มันเป็นดินแดนของรักบี้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
All Black นี่นะครับทีมอันดับหนึ่งของโลกนะ All Black วันนี้ถ้าไปนิวซีแลนด์ก็อาจจะมีโอกาสได้เล่นลีกนะถ้าเกิดเขาบอกว่าเอ้ย
ใช่ครับ
you เป็น นักรักบี้ไทย you ไม่รุ่งหรอกโอนสัญชาติเป็นนิวซีแลนด์เลยเอาไหม
ก็ต้องคิดดูอีกทีอะ
<laughs> นะต้องลองคิดดูอีกทีนะครับแต่อย่างน้อย
แต่คือถ้าไปนิวซีแลนด์ก็มีคนเก่งเยอะครับ
ครับ
ก็ต้องคิดดูว่า
อ่าฮะ
มันจะมีสิทธิ์ติดหรือเปล่าแต่ผมว่าก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์ติดนะ
อ่า อ๋อนะก็เล่นลีกอย่างเดียวดีกว่านะแล้วกลับมารับใช้ทีมชาติไทย
ครับไปเล่นสโมสรที่นู่น
ครับผมมาเราพักกันสักครู่ครับอยู่กับคนรูปหล่อวันนี้ครับแหมพิธีกรนี่เซ็งตัวเองเหลือเกินพักสักครู่ครับ